ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้คุณผักกาดหอมจากไทยโพสต์ ได้เขียนบทความเกี่ยวกับคุณทักษิณชินวัตร ที่ศาลสั่งอุทธรณ์คดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และศาลฎีกามีคำสั่งยึดทรัพย์จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งแหล่งข้อมูลหลายฉบับนี้ให้ภาพรวมเกี่ยวกับการเมืองไทย โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรและความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับณัฐวุฒิใสยเกื้อ ซึ่งเป็นแกนนำคนสำคัญ ทั้งนี้มีการวิเคราะห์บทบาทของณัฐวุฒิในการสนับสนุนทักษิณอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางวิกฤตการณ์ทางการเมืองและกฎหมายที่ทักษิณเผชิญอยู่ รวมถึงการอุทธรณ์คดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และคำพิพากษาศาลฎีกาที่ให้ทักษิณต้องจ่ายภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ป นอกจากนี้แหล่งข้อมูลยังนำเสนอการถกเถียงเรื่องอภินิหารของกฎหมาย ซึ่งเป็นวาทกรรมที่ถูกใช้เพื่อวิพากษ์วิจารณ์กระบวนการทางกฎหมายที่ไม่ปกติที่เกิดขึ้นกับทักษิณ รวมถึงการได้รับพระราชทานอภัยลดโทษและพักโทษ แหล่งข้อมูลสุดท้ายได้เน้นถึงมิติทางจริยธรรม และคุณธรรมทางภาษีจากคำพิพากษาของศาลฎีกา พร้อมทางอ้างอิงความเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิที่เน้นย้ำถึงความสำคัญของศีลธรรม และความไม่เห็นแก่ตัวในหมู่นักการเมือง